ว่าเป็นมีงานบุญเยอะมีอะไรเยอะนะคะ
อืม อืม
ไปทำบุญถวายเทียนพรรษาตักบาตรเข้าวัด แต่ว่าอีกหนึ่งบุญค่ะที่สามารถช่วยต่อชีวิตให้กับผู้อื่นได้นั่นก็คือการบริจาคโลหิตค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งทางมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ได้นำกำลังนำกำลังพลบริจาคโลหิตช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินค่ะ ที่โรงพยาบาลเกาะคา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง พลตรีวิชาญศรีภัทรางกูล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง อนุมัติให้กำลังพลจิตอาสาพระราชทาน กองร้อยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง บริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือนางเทพ คาระเขื่อน ซึ่งมีภาวะโลหิตต่ำและจำเป็นต้องเติมเลือด เพื่อรอการผ่าตัดฉุกเฉิน โดยผู้ป่วยได้ร้องขอผ่าน ผ่านศูนย์ช่วยเหลือศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสาม ที่ได้เปิดช่องทางสำหรับพี่น้องประชาชนที่ต้องการรักษากรณีเร่งด่วน
สำหรับการบริจาคโลหิตในครั้งนี้ค่ะ สามารถบริจาคโลหิตได้รวมทั้งสิ้น เก้าร้อย ซีซี ซึ่งเพียงพอต่อการรักษาฉุกเฉินในคราวนี้ โอกาสนี้ค่ะ ครอบครัวและผู้ป่วยได้ขอบคุณศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสาม และจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง เป็นอย่างมาก ที่สนับสนุนและช่วยเหลือผู้ป่วยจนได้รับการรักษาได้อย่างทันท่วงที เพื่อที่จะได้หายจากการเจ็บป่วย กลับมาใช้ชีวิตโดยปกติโดยเร็วต่อไป